พ่อสวนนี้เป็นอะไรก่อนนะก่อนปลูก
ป่ายาง ยางพาราแล้วก็
อ๋อ ตัดยางก่อน
ตัดยาง
อ๋อ
แล้วก็มาปลูก
มันไม่มีราคาหรอวะ
ข้าวโพดปลูกมันนะ ก็เลย
ปลูกกี่ไร่นะพ่อเนี่ยตรงเนี้ย
สิบไร่
ตรงนี้สิบไร่เลยใช่ไหม
เออ
สวัสดีครับพบกับรายการนายหนุ่ยตะลุยสวนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับสวนแตงโมนะครับ ที่เพิ่งกำลังจะลงเนาะของสวนพ่อน้อยนะครับ แล้ววิธีการหรืออะไรทั้งหลายเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองมาสอบถามลูกค้าดูนะครับ ว่าลูกค้ามีเทคนิคหรือว่า การปลูกหรือยังไงเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเข้ามาดูกันนะครับ ของพ่อปลูกพันธุ์อะไร
เอ่อ อะไรตอนหญ้าตอนหญ้า
เออ อันนี้พ่อปลูกห่างเท่าไหร่นะครับ
ความห่างนี่สามเมตรช่องแถวนี่ห้าสิบเซน ใส่หลุมมันสองเมตร
หลุมละสองเมตรใช่ไหมครับ อันนี้พ่อพ่อรองพื้นใช้อะไรนะครับ
ลองพื้นชีบไก่ลองพื้นแล้วก็ สิบห้ากระต่าย
สิบห้ากระต่ายรองพื้น
สองอย่าง
อืมอันนี้พ่อสวนนี้เป็นอะไรก่อนนะก่อนปลูก
ป่ายาง ยางพาราแล้วก็
อ๋อ ตัดยางก่อน
ตัดยาง
อ๋อ
แล้วก็มาปลูก
มันไม่มีราคาหรอวะ
ข้าวโพดปลูกมันนะ ก็เลย
ปลูกมันมาก่อนใช่ไหมตอนนี้ อ่า
ปลูกยางปลูกมัน
ครับ ปลูกห่างห้าสิบลงสองหลุมพ่อได้อ่าได้ฉีดเชื้อราก่อนไหมตอนนี้
ยางไม่ฉีด
ยังไม่ฉีดใช่ไหม อันนี้อันนี้พ่อพ่อหยอดเอาเลยใช่ไหมหยอดเมล็ดอะไรไม่ได้เพาะเนาะ
แต้มเลยแต้มเลย เมล็ด กินเมล็ดสองเม็ด
อ่า หลุมละสองเมตร
ใช่
ปลูกห่างห้าสิบเซน
ใช่
อ๋อ ลงกี่ไร่นะพ่อเนี่ยตรงเนี้ย
สิบไร่
ตรงนี้สิบไร่เลยใช่ไหม
ใช่
โอ้สิบไร่ ก็แถวยาวไปนู่นเลยใช่ไหม
แถวยาวไปนี่ เต็มที่ไถไปเป็นเดือนแล้ว ยามลก
หญ้ามันรกฝนมันก็มาดีด้วยเนาะช่วงนี้
อ่าฝนมาดี
ก็เลยไม่ได้ลงสักที
แต่ก็น่าจะ งามดีเพราะมีไอ้ปุ๋ยรองพื้นเยอะ
อ๋อ
ไอ้ยา
อ๋อพวกหญ้าใช่ไหมครับ
ใช่ ยามันเน่า แห้ง
ถือว่าหมักดินพอดี
หมักดินหมักปุ๋ยทางไอ้ในตัว
ครับแล้วก็ใส่ขี้ไก่เนาะพ่อใส่เยอะไหมขี้ไก่อะ
ที่ไก่ก็ประมาณเอ่อสองร้อยลูก
สองร้อยลูก
เราเลย ทั้งหมดสิบไร่สองร้อยลูก
สิบไร่สองร้อยลูก อันนี้ เพิ่งลงเลยใช่ไหมเพิ่งปลูก
เพิ่งลงวันนี้
วันนี้เลยใช่ไหม
วันนี้เลย
ไถเสร็จใหม่ๆเลยรถไถยังอยู่นู่น
ไปเสร็จ มา มาดึงร่องไปสามวันแล้ว
ครับ
สามสี่วันแล้วเลย มาลงขี้ไก่ลงปุ๋ย
ช่วงนี้ฝนตกบ่อยไหม
ตกบ่อย
ตกทุกวันเลยเหรอ
อ่า
น่าจะเหมือนกันกับร้านนี้
แต่ดินเหือดเร็ว ก็น่าจะประมาณกี่วันเจ็ดวันฉีดยา
อ๋อข้าวโพดนี่ก็ของพ่อใช่ไหม
ของลูกสาว
ของของลูกสาว
คิดว่าถ้าเขาออกโพดออกจะปลูกไอ้แตงโมนาแล้ง
อืม
เราจะใส่น้ำลงแป้งได้ไง
เอาน้ำลงแป้งมาถึงนี่เนาะ
ลงแป้ง ถึงไร่เลย ถึงไร่เลย
น้ำลงแป้งมีสารอาหารด้วย เค็มมันนะ
มันต้องมาสูบลงบ่อพักก่อนบ่อพักแล้วก็ให้
ครับมันต้องพักก่อน
อ่า ปุ๋ย น้ำลงแป้งมันตะกอนก่อนถึงจะสูบ
ครับ
เอามาใช้ได้
พ่อพ่อได้เอาพวก สารปรับค่า พี เอช น้ำมาด้วยไหม
ไม่ไม่
จริงๆมันมันมีเรื่องของปรับ พี เอช น้ำด้วยนะ
ไม่มียังไม่เคยทำ
ครับ ลองกันไว้ก่อนจะดีกว่าเพราะว่าบางทีถ้าเกิดมาปุ๊บบางทีเราไม่รู้ว่ามันเป็นด่างหรือเป็นกรด
อืม อืม
ครับบางทีมามันเหลือ
ปีที่ปลูกปีแรกกันก็เอา สูบน้ำลงแปลงราดเอาตอนจะเป็นผลเอ่อลูกใหญ่
ครับ
ตอนใกล้จะ เก็บ
ครับ
สี่สิบห้าวันห้าสิบวันนะ
อืมของพ่อเนี่ยตอนตอนพ่อเริ่มทำดอกเนี่ยตอนอายุเท่าไหร่
ก็จะประมาณ สามสิบวัน
สามสิบห้าไหม
ประมาณนั้น
ประมาณสามสิบห้าเพราะว่าต่อมันแล้วแต่คนอ่ะเพราะว่าบางพ่อปกติพ่อยอดที่เท่าไหร่
ก็ ที่ไว้นะ
ครับ เริ่มไว้ลูกอ่ะ
ที่เก้าที่สิบสิบเอ็ดตามดูดูแต่ต้น
อ๋อเก้า
ดูแต่
ประมาณสิบเอ็ดสิบสอง
ใช่
สิบห้าไหม
นั่นแหละประมาณนั้นแหละ
อ่าพวกพวกยี่สิบเอ็ดยี่สิบสามไม่ได้ไว้ใช่ไหม
ไม่เคย
ไม่เคยไว้ถึงขนาดนั้นเนาะ
ไม่
เทปหน่อยก็สิบสองสิบห้าแต่ว่าบางบางที่เห็นได้ยินเขาคุยกันว่าเขาจะเอาไว้ที่ประมาณ
อืม
ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
อืม
ครับ แต่ว่ายี่สิบสี่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดมันก็ไปปลายแล้วอ่ะนะมันก็จะอยู่ประมาณสัก
สิบเจ็ดสิบแปด
สามสามสิบห้าวันตอนช่วงนั้น
อืมอืม
นะ
เดี๋ยวรอดูก่อนรอดูก่อน
ครับ
ดูมันก่อนดูเห็ดมันออกความ
ตามสภาพเนาะ
เจริญความงามก่อน
ครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ฤดูฝนด้วยมันก็ยอดมันอาจจะเดินเร็วอยู่แต่เชื้อราก็เยอะด้วย
อ่า
เชื้อราก็เยอะไปตามไปด้วยช่วงนี้
นั่นแหละต้องต้นยาเนี่ย
เชื้อราพวกพวกกันอันนั้นพอกับแบบที่พ่อเคยใช้อ่ะกับร้านพวกแอนทาโคนพวกอะไรมันก็ใช้ได้ดีเหมือนเดิมกันฝนได้ดี ฮะ อันนี้ อืม เจ็ดวันนี้พ่อจะไปเอายามาฉีดถูกไหมพ่อจะเอาประเภทไหน
ใช่ใช่ ก็แมลงแล้วก็บำรุงต้นบำรุงรากกัน
แมลงใช่ไหม อืมโอเคฮะ
เป็นแซม
เพราะเพราะว่าตอนมาเดี๋ยวผมจะได้แบบ จำไว้ไงพ่อจะมาผมผมจะได้เคลียร์ไว้ให้ว่าต้องอยู่ประมาณไหนจะได้ช่วยดูให้นะครับ
ใช่ ใช่ใช่
โอเค
มันออกมันเกิดมาสองใบสามใบก็เริ่มแล้ว
ครับ
ก็จิ้งหรีด
ตอน
จิ้งหรีด
พ่อพ่อพ่อเริ่มเด็ดยอดตอนประมาณกี่ใบอะครับ
ก็ประมาณห้าหกใบมั้ง
ห้าหกใบใช่ไหมประมาณห้าหกใบก็เด็ดยอดให้มันแตก
ใช่
แตกกิ่งก้านออกมา อืม พ่อพ่อใบทั้งหมดประมาณกี่เครือนะ
สอง
สามไหม
สองเครือ
ไปแค่สองใช่ไหมเพราะว่าบาง
จะไม่สอง ได้ดูแต่ความเจริญตรง
ครับเพราะว่าผม
สองสามสองสามนี่แหละ
บางคนจะชอบไว้สองบางคนสอง
อืม
ไว้สามเพราะว่าไว้สองเนี่ยเขาจะเขาจะเอาลูกไว้สองไง
สองแรก ใช่
ไว้แค่สองเครือแล้วก็อีกเครือหนึ่งอ่ะจะถ้าถ้าไว้สองนะเขาเขาจะเอาไว้ไว้แบบสองเครือเลยแต่บางที่ที่ที่ผมเคยถามมานะครับแล้วก็ที่คุยมาเนาะมันหลายสูตรหลายที่
วิธีปลูกผมมือสักครู่ต้นบาย
อืม
แล้วโรยปุ๋ย เติมสักพักก็เสร็จแล้วชั่วโมงสองชั่วโมง
อันนี้พ่อลงพวกโพลิดานด้วยไหม
ไม่ลง
ไม่ได้ลง
ไม่ลง
อ๋อปล่อยไปเลยใช่ไหม
ปล่อยเลย
ไม่มีเรื่องหอยทากเนาะ
ไม่มี
โอเคสบายหน่อยถ้าไม่มีเรื่องหอยทากบางพื้นที่หอยทากระบาดจัดเลย
อืม
<laughs> ขึ้นมาก็คือตาย
อืม
กับหอยทาก
ก็ดูเจ็ดวันไป
ครับ
อีกครั้งหนึ่งก็เพิ่งปลูก
ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมก็อาจจะเข้ามาอีก
ครับ
ครับ เราต้องมาดูตามดูอาการนะ
อืม
ก็เดี๋ยวเข้าไปดูเรื่อยๆเดี๋ยวเข้ามาดูให้เรื่อยๆด้วย
ครั้งบางครั้งเขาก็ทำเอ่อเจอจังหวะที่ฝนไม่ลงก็มาได้แต่ฝนลงเขาก็
ครับ
มาไม่ได้ก็ต้องแต่งทางก่อนถึงลงมาถึงมาได้
<laughs> ทางทางมันมีแต่หลุม
เพราะว่าต้องมาแต่งทางเอาน้ำมาฉีดยาอยู่แล้ว
ครับ เพราะว่าผมก็เอ๊ะเข้ามายังไงกันเนาะ
อืม
เพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดพ่อเข้ามาเนี่ยยังไงอุปกรณ์ก็ต้องเอาเข้ามา
ใช่
นั่นแหละครับเพราะว่าถ้าจะให้แบกเป้เดินจากนู้นมาน้ำ
ไม่ครับไม่ไหว
น้ำจะต้องไปเติมที่ไหน
อืม
เพราะว่าอย่างว่าเนาะจากจากระยะที่ที่ทางมันแตกมันเข้ามาไม่ได้ ก็
น้ำเขาคิดว่าจะเติมตรงนี้ทางทางขาดเนี่ยตรงนี้
ตรงสวนข้าวโพดนี่เหรอครับ
เปิดทางเออเปิดทางออกมา
อ๋อคือเบิกสวนข้าวโพดเข้ามาเลย
เปิดทางพูดมา ออกมาตรงต้นไม้ที่จอดเทรลเลอร์ไว้
ครับ ต้องเข้าทางนั้นเอาแหละดูแล้ว
อืม
เพราะทางทางนี้ยังไงก็เข้าไม่ได้เพราะว่ามันติด
ใช่
ครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับกับข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้จะเป็นเรื่องของการเราเข้ามาสอบถามลูกค้าซะส่วนใหญ่นะครับ ก็วันนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่าลูกค้าเพิ่งจะลงเนาะ นะครับแล้วก็วิธีการอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาตามดูนะครับแล้วก็บอกเทคนิคหรือแนะนำวิธีการการดูแลต่างๆนะครับ หากลูกค้านะครับสนใจนะครับหรือมีปัญหาอะไรสอบถามได้ที่ทางบริษัทได้เลยนะครับทางเรามีพนักงานหรือว่าทีมงานคอยตอบอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็ระวังบุคคลแอบอ้างชื่อบริษัทนะครับทางร้านจะไม่มีการอ่า โอนเงินก่อนทุกกรณีนะครับจะเป็นเรื่องของอ่าสั่งสินค้าออนไลน์นะครับ ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆเนาะจะไม่ผ่านโดยคนโดยตรงซะส่วนใหญ่นะครับ อ่าสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับสินค้าต่างๆนะครับสามารถเข้าไปสอบถามได้ที่ร้านค้านะครับไม่ว่าจะเป็นทางอ่า TikTok Lazada Shopee นะครับหรือแม้แต่ Facebook นะครับเพจบริษัทเทียนชัยเกษตรจำกัด นะครับหรือจะเข้ามาดูที่สาขาก็ได้นะครับจะมีอ่าเสิงสาง หนองกี่แล้วก็บุรีรัมย์นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ